มาม่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มีใครอยากเต้นกับผมไหมครับ มีใครอยากเต้นกับผมไหมครับ เออร้านลาไปดิแต่ทำไมมันวุ่นวายจังวะตรงนี้ กินก่อน เรื่องกินเรื่องใหญ่ มา เราลองเป็นนี้บ้างไหมฟอนต์แมนบ้างไหมเป็นไงวะ โอ้ยเสียตังค์เหรอโอ้ยตายละ เสียตังค์อ๋อโอ้ฟอนต์แมนไม่ได้อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Squid Game X คุณจะได้มีส่วนร่วมในชุดของความท้าทาย ผู้ผลิตเกมคือตื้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 อ โอ้โห ไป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  ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว หนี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  หนีแล้วหนีแล้ว ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก ใครจะเล่นก็เล่นไปไม่ไปละอยู่เนี่ยอะ แอบอยู่นี่แล้วกันอ้าว ดึงกลับมาซะงั้นฮะ
Green light. Red light. Green light.
ไวเกิน
Red light.
เอ้ย นานจังอะ
Green light. Red light.
เฮ้ยชักจะไวเกินไปแล้ว
Green light. Red light.
เต้นเต้น
Green light. Red light. Green light.
ไปแล้ว
Red light.
เออ มันจะดูทะลึ่งไปหรือเปล่า <laughs> แกนะมันก็แค่ คนธรรมดาเท่านั้นแหละ
Green light.
ไอชุดชมพูข้านะยืนอยู่บนหัวเจ้าได้เสมอละ
Green light.
เด้อ <laughs> อย่านะติดปีกนะวะ <laughs> ฮ่าใครจะไปหยุดล่ะเล่นต่อสิเว้ยปวดฉี่ว่ะไปเข้าน้ำก่อนนะทุกคนขึ้นไปรอเลยเพื่อน ผมเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ขอแยกปวดทุกนิดนึงนะอ้าวโห ไม่เข้าห้องน้ำเลยเหรอแต่ผมอยู่ที่นี่แหละครับขอ3คนพอขอ3คนได้ไหม ขอรอดคนเดียวได้ไหม2คนพอนะไม่เอาใครแล้วไม่เอาใครแล้ว1กับ2พอ1กับ2พอเฮ้ยแล้วมาไงเพิ่มอ่ะแล้วหัวส้มเหมือนกันหมดเลย อ่ะผมขออันนี้แหละเกมหนึ่งเนี่ยแหละ เออ แล้วหัวส้มกันหมดเลยนัดแนะกันมาปะเนี่ย เฮ้ยแมนอยู่นะแมนอยู่นะ มาดีมาดี มาดีกันอยู่มากันดีกันอยู่ อะไรนะเล่นมาเก็บแล้วทีเนี้ย แหมกินมาม่ารอ เอ้ยอะไรร่วง ไม่เอานะไม่เอานะ หัวล้นอยู่ตัวเดียวคนอื่นหัวส้มหมด มา เบเบ้พลังมังกรฟ้าด่านนี้ มาโชว์พลังมังกรฟ้าหน่อย ไปเตาขนอง ทำไม เฮ้ยไม่หมุนสักทีอะเพื่อน ไอหัวส้ม มันไม่ได้ทำงาน What the fuck กูตายเลย <laughs> ชิบหายแล้ว อย่าบอกนะทำไม่ได้ ไม่ ไปคุยกับรางมะม่วงแน่นอน ขอร้องขอร้องตั้งสติตั้งสติ อ้าว อ้าวออกเลยผ่านเฉย <laughs> พีชีพ มีพีชีพเฉยเอาทำดีๆนะคนสุดท้ายไม่ได้กดออกเหมือนเขา อาชีพหายแล้ว ไม่ได้กดออกนะ เฮ้ยไปด่าเขาทำไมอ่ะ เออสวยสวยสวย จะไปด่าเขาเฮ้ยคุยดีๆที นั่นชิบหายแล้ว กดออก <laughs> คุณจะชนะกดออกไป กดออกไป ไม่ นี่กูทำมันดีจะตายมึงทำอย่างนี้เหรอ หนีหนีหนีว้ายไม่เอาไม่เอา ไม่เอาอย่าฆ่าฉัน อย่าฆ่าผม อย่าฆ่าผมไม่เอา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  เอื้อ จำมึงไว้เลย ความกูตายถ้าเกิดมาใหม่ชาติหน้านะ ปืนยิงเจ้าขวด น้ำตี ทำไมทำอย่างนี้ บอยกดออกไปไม่กด ไม่จริง ชุ่มคอ เอาละตอนนี้เกิดใหม่แล้วหวังว่าเราจะทำอะไรได้ดีขึ้นเดี๋ยวผมว่าผมไปเล่นด่านท้ายๆเองดีกว่าแม่ง ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจคนอื่นไม่ได้เลย ไปกันเถอะนะ ถ่ายรูปก่อน เฮ้ยเอ้ายังไม่ได้เดินถึงเลยถ่ายแล้วเหรอวิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลย ด่านนี้เราเซียนแล้วด่านนี้เราเซียนแล้ว เฮ้ยอย่ายิงมั่วสิ
Green light. Red light.
เฮ้ยใส่ชุดกล่องด้วยเหรออ๋อไม่ใช่
Green light. Red light.
เออ ยังไงทันเรารอดแน่นอนรอดรอดรอดด่านนี้ไม่มีอะไรยาก
Red light.
อย่ามารวมกู
Green light.
เออ รอดแล้วเว้ย เออ
Green light.
ทำไมเจ็บกันอ่ะเพื่อนเต้นอ่ะโจ้ คิวโก้หน้าคมคมยาวจ้องตาโอ้โห ตึ๊ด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  <laughs> ผู้เล่นถูกกำจัดไป6คนนะครับ แกมีก่อจลาจลไหม หยุดเล่นเกมบ้านี้และรับเงินกันไปคนละหน่อยแบ่งกันไปคนละ2เหรียญ อย่างน้อยก็กินผัดกะเพราได้วะ เฮ้ย จลาจลก่อจลาจลก่อจลาจล ไม่เอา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  ไม่เอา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  อยากรอดอยากรอดอยากรอด อย่านะอย่านะอย่าโผล่เข้ามานะโดนซัดนะ โผล่เข้ามาโดนต่อยนะ ปล่อยเขาด้านนอกเขาชุลมุนกันไปไปไป อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาสู้ด้วยสู้คนด้วย เอ๋รอดเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ของชอบเลยทีนี้ เฮ้ย มาเลยวะเข้าทางเข้าทางเข้าทาง เอา จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ ไม่ได้สู้เลย โอ้ตายยังไม่ได้ไปยิงอะไรกับเขาเลย เลิกเล่นเกมบ้านี้แล้วแบ่งกันไปคนละ5 บาท เฮ้ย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  อันไหนดีสุดอันไหนดีสุด อันที่คนไม่เลือกผมว่าน่าจะดี อันเนี้ย อันนี้แหละ แล้วเราจะรู้ได้ไงอันไหนเป็นอันไหนอ่ะอันคนเดียวนะอ่ะ ผู้เล่นเก่าเว้ยผู้เล่นเก่าเก่าอยู่แล้ว เนี่ยอันเนี้ยคืออันที่ดีสุด เอ๊ะโอ้โหของดี ของดีเนี่ยเอ๊ะ เออ เออ ไอ้ เย้ ผ่านง่ายๆผ่านง่ายๆเป็นสไลเดอร์โชว์เลย ไอ้เพื่อนทำได้ป่าวะ ไอ้ทำได้ป่ะเพื่อน จริงเปล่าทำได้ป่ะเนี่ยแล้วเป็นไงวะ นั่งชิงช้าด้วยอะสบายใจสบายใจ โคตรปวดอ่ะเออเฮ้ยเจ้า ซ้อมด่านต่อไปซ้อมด่านต่อไปเออ สู้เว้ยต่อให้เป็นลมก็เถอะเพื่อน สู้ ไม่น่าจะแตกอะไรมั้ง เรียบร้อยแล้วนี่อะไร น็อกไปแล้ว นี่ทำได้นะอันนี้เห็นป่ะโหเพื่อน แค่นี้เองรูปดาวโห ชิวๆป่ะหมูกรุบให้กำลังใจให้กำลังใจสู้สู้สู้ เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว ด้วยกันเลยผู้เล่นเก่า เอ๊ะจะแตกแล้วนะเออ เหลือคนไหมไม่มีแล้วเนี่ยโอ้ยเหลือฝั่งนู้นเหลือฝั่งนู้น ดูซิไปดูซิดูซิ เฮ้ย ไม่นะ เฮ้ย ตายหมดแล้ว ผู้เล่นถูกกำจัดไป7คนนะครับ แบ่งเงินกันได้แล้วมั้งเดี๋ยวจะไม่ได้กันหมดนะอย่าโลภอย่าโลภเนี่ยแบ่งคนละ10 บาทก็พอละมั้งซื้อมาม่าได้แล้วเนี่ย อะไร เดี๋ยวจะไม่รอดกันหมดนะ เฮ้ยโอ้โห มาว่ะเกมนี้ ตึงตึง โบเกโดเกเด <laughs> เฮ้ย
Are you crazy? You're fucking paranoid. You are fucking. You are fucking. You fucking
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไปชวน
you
ไปด้วยกัน ไปโดนคิวไปแล้ว เสียงเวทตึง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  ตึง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  ห้องนี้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  เออ ล็อกแล้วล็อกแล้วอย่าเข้าขอร้องขอร้องล็อกแล้วเว้ยล็อกแล้ว ล็อกแล้วล็อกน่ะ อย่าไปเปิดประตูสิ ไม่ถูกใจ รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย ตึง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  โบเตโตเตเต บึงตึบึงบึงบึง ตึงตึงดึงตึงดึงตึงดึง เออ เออ อย่าไปเปิดอย่าไปเปิดอย่าไปเปิด อย่าเปิดเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นอ่ะเต้นอ่ะ เต้นอ่ะเต้นอ่ะเต้นอ่ะ เปิดเปิดเปิดเออ เฮ้ยออกไปทำไมอ่ะ ออกไป ออกไปทำไม กูจะมาตาย กูจะรอดอยู่แล้ว ออกไปทำไม กูแค้น โอ้พากูโถจบเลย เครียดเลยวะความดันขึ้นเลย